นี่นะครับ วันนี้ก็มาไม้นี่นะครับ พรานก็สามคนนะครับ วันนี้นี่ครับ ไม้ที่จะลงนะครับ นี่ครับ ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ วังเนี่ยน้ำลึกนะครับ วังนี้นะครับ นี่ครับ ทีมงานก็เยอะอยู่ครับ สามคน สี่คน ห้าคนครับ นี่ครับ จะลงวังเนี่ยนะครับ วันนี้ว่ามันจะได้ตัวไหมครับ ก็รอรับชมดูนะครับ ว่ามันจะได้ตัวไหม ไป วอลแล้วก็ไปดูนำกันครับ ตอนนี้โดนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลงไปเอานะครับ ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ดูนะครับ ลงไปก่อนครับ นี่ครับ พรานก็สามคนนะครับ น้ำลึกมากครับ นี่ครับ ลงไปนะครับ มาเล็กตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะลงไปซ้ำและดึงออกมานะครับ ปลากดใหญ่นะครับ ดูครับ นะครับ เอาไฟฉายลงก่อนนะครับ โอ้ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ๆ นะครับนี่ มาดูใกล้ๆ นะครับนี่ โอ้ ลงมาแล้วครับ นี่ลงมา อย่าเห็นว่าได้หน่อย เนี่ย เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวใหญ่ๆ นะครับ เชื่อครับ ดูเอาครับ ปลากดครับ ไซส์สวยๆ ครับ ตัวใหญ่ๆ ไซส์เป้งๆ นะครับ นี่ครับ ปลากดเหลืองนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ มันๆ คือเก่าครับ
กดบ่
ยอดครับผม
กดบ่
เออ กดตัวนี้ เจอนะครับ เจอตัวนะครับ อยู่ด้านล่างครับ ยังไม่ได้ยิงนะครับ
อยู่ตรงปืน
เดี๋ยวจะลงไปยิงนะครับ เดี๋ยวจะว่าไปกัน
อยู่ตรงปืนเด้อ
เนี่ยครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ
มันอยู่ตรงปืนเด้อบนป่านั่น
ยิงเลยนะครับ เอาเล็กก็ครับ เอาลงไปซ้ำนะครับนี่ เพื่อว่าเอาตะขอเนี่ยเกาะออกมานะครับ ถ้าไม่ใช่ตะขอเนี่ยมันเกาะเอาไม่ได้นะครับ ปลามันอยู่ในถ้ำ
มันสิลอก เดี๋ยวเต็มเกาะแล้วเป๋ชักจะโบลอย่างเดียว หนังตรังอะไร ตรังอื้ออย่างเดียว จังอะไร
ได้แล้วครับ นี่ครับ
โอ้
เห็นไหมครับ ตัวใหญ่เลยครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ๆ เลยครับ ไซส์สวยๆ นะครับ ปลากดเหลืองครับ ดูนะครับ เที่ยวนี้มันเป็นปลากดคังนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเอาให้ขึ้นให้ดูนะครับ ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวครับ ดำลงไปก่อนนะครับ ได้เลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไม่เชื่อเลยครับ นี่ครับ ปลากดคังนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นหางแดงนะครับ มันไม่เหมือนปลากดเหลืองนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวครับ ดูหนวดเขาก่อนครับ มันจะต่างกันตรงที่หนวดและตัวเขานะครับ ตัวนี้มันจะออกสีม่วงๆเทาๆนะครับ เป็นปลากดคังนะครับ เนี่ยครับ มันๆหากินคือเก่าครับ บ๊ายบายครับ ไปหาต่อครับ กด